เจอคุณคอรับหรือชี่วะ
ผม นี่ครับผม มาดู
โอ้ย
ปั้มเข่าครับผม
โอ้ยมันใช้ข้างเขาหรือเขาวะน่ะ
นี่เจ็บจริงครับผม
กูนี่แหละ โอ้ย โอ้ย ขุนเขาลำน้ำชีกับยังก่อนนนทบุรี โลกี
ฉายายังไม่ตั้งให้ครับ แต่ครูนี่
โลกีแห่งนนทบุรี
ขุนเขาลำน้ำชีครับผม
โอ้ย
จากชัยภูมิครับ
โอ้ยจึกโอ้ย
โอ้ยโดนนะเว้ย
โอ้ยมีอาการด้วยโอ้ จึกแล้วมีอาการด้วย ชาญชัยมีอาการด้วย
โอ้ย
โดนท้องไม่ได้
ครับเดี๋ยว
เจอเข่าอาชีพแล้ว โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโดนแล้ว
โอ้ย
นี่ครับผม
แดงเลยอ่ะ โอ้ย
ก็ซ้อมจริงก็ประมาณนี้ครับ
โอ้ย รับเลยอ่ะ โอ้
เอ้ย
ย ฝีมือ
ดึงเหลี่ยมดิ
จอมฝีมือจากนนทบุรี
เฮ้ยอันนี้
โอ้ย เมืองนนท์ เมืองนนท์ไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะครับ โอ้เจอขุนเข่าลำน้ำชีจากเมืองดอกบัว
โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวต้องไปฝึกไอ้นี่เหรอ ไปหัดไอ้ผักมวยนะ
โอ้ย ไม่ต่อต้องเอาลงคลิปกันแล้วเนี่ย